อ่าวันนี้มีเวลามาอ่านต่อภาคสองเลยค่ะ โค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการกระโดดสู่ชีวิตใหม่ ก่อนที่ผมจะกลับเข้าสู่ร่างซึ่งเป็นการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง พลังสูงสุดได้ย้ำกับผมว่าเธอต้องกลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อทำภารกิจแห่งชีวิต ในการช่วยเหลือมนุษย์ให้เข้าใจถึงการใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับจักรวาล และสรรพสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะโลกในอนาคตแม้จะมีพลเมืองชาวโลกมากขึ้น แต่ผู้คนน่ะกลับใช้ชีวิตอย่างตัดขาดกันและกัน ไม่เชื่อมโยงกับจักรวาลไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจกอบโกยความสุขเฉพาะตัวและเบียดเบียนสรรพสิ่งเพื่อประโยชน์ส่วนตัว และท้ายที่สุดความคิดแย่ๆของพวกเขาเหล่านั้นย่อมสะท้อนกลับมายังเจ้าของความคิดในรูปของความทุกข์อันเกิดจากภัยพิบัติภายนอก และความทุกข์ภายในจิตใจที่ว้าวุ่นสับสน เมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมเสียใจเกินกว่าจะบรรยายเมื่อเห็นแขนข้างซ้ายถูกตัดออกไป จากนั้นก็สลบไปนานแล้วจุดนั้นก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เมื่อผมฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏการณ์ทัศนคติและมุมมองที่ที่มีต่อโลกใบนี้เปลี่ยนไปหมดสิ้น ผมฟื้นขึ้นมาพร้อมกับอารมณ์ขันอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเกิดเกิดความเข้าใจสัจธรรมชีวิตและยอมรับว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน เป็นตัวเราเองที่ลืมแล้วก็เข้าใจ เข้าใจคิดว่าชีวิตและทุกสิ่งเป็นความยั่งยืน หลังจากนั้น สองถึงสาม ปีผมก็เริ่มระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในข้อที่ว่า ชีวิตของเราทุกคนสามารถทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มันเป็นความลับเหนือความลับทั้งปวง หลังจากที่ผมทุ่มเทชีวิตเพื่อค้นหากุญแจที่จะไขรหัสลับไปสู่ ภูมิปัญญาชั้นสูงเพื่อคลี่คลายความลับของชีวิตขั้นสูงสุดนี้ ขั้นสุดยอดนี้ ปรมาจารย์ทั้งหลายได้ให้คำแนะนำแก่ผมมากมาย นั่นน่ะทำให้ผมรู้ว่ามนุษย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกำหนดมาให้ปัจจัยภายนอกหรือที่เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์รอบตัวเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตผ่านความคิดที่ได้รับจากผู้อื่นหรือสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ บางทีความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกถ่ายทอดผ่านกลไกของ ดี เอ็น เอ ในร่างกายของเรา ทำให้เรามีความเชื่อบางอย่างคล้ายกับบรรพบุรุษของเรา แต่ที่คนที่ประสบความสำเร็จจะย้อนกลับไปดูโลกภายในจิตของตัวเอง ไม่ยอมให้โลกภายนอกเข้ามาควบคุมจิตใจหรือที่เรียกว่าโลกภายใน นอกจากนี้แล้วพวกเขายังทำให้ตัวเองอยู่เหนือโลกภายในของเขาเอง ด้วยการกระทำที่เรียกว่าว่ายทวนกระแสน้ำทิ้งความเชื่อหรือความหรือเครื่องมือใช้ชีวิตบางอย่างบนโลก เพื่อค้นหาศักยภาพแท้จริงจากจิตใจภายในและคนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มคนที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริง ผมอะกลายเป็นผู้แจ้งสารเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้สิ่งที่ผมล่วงรู้ทั้งหมดผ่านหนังสือที่ชื่อ Meta Secret ที่ถ่ายทอดขุมพลังแห่งการเปิดเผยความลับเหนือโลกของกุญแจ เจ็ดดอกที่ผมได้รับมาจากการไขปริศนาจากคัมภีร์มรกตซึ่งเป็นความรู้ต้องห้ามมาช้านานเมื่อและเชื่อว่าหายสับสูญไปโชคดีนะที่มีผู้เก็บรักษาภูมิปัญญานี้อย่างลับๆผ่านงานศิลปะวรรณกรรมและแล้วก็สืบทอดส่งต่อกันมา ความลับความลับเนี่ยจะล่วงรู้เฉพาะในหมู่นักประดิษฐ์นักเทววิทยานักวิทยาศาสตร์นักปรัชญานักคิดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บีโธเฟน คาจุง กาลิเลโอ เป็นต้น เมื่อผมมันนำความรู้จากกุญแจทั้งเจ็ดดอกมาประสานกับความประสบการณ์หลังความตายกฎทางฟิสิกส์หลักวิทยาศาสตร์การวางกลยุทธ์ ทางธุรกิจจิตวิทยาแนวอภิปรัชญาจนในที่สุดมันก็มาตกผลึกจนกลายเป็นเซเว่นเป็นเจ็ดความลับเหนือโลกอันได้แก่หนึ่ง กฎแห่งความสอดคล้องคือการเปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติภายในจิตใจของเราให้สอดคล้องกับจักรวาลภายในเพื่อให้การดำรงอยู่ของเราเป็นไปอย่างสอดประสานกับความเป็นไปได้ทุกอย่างเมื่อโลกภายในสอดคล้องกับจักรวาลชีวิตจะสัมผัสได้ถึงความเรียบง่ายและรู้สึกถึงความเป็นไปได้ในทุกเรื่อง สอง กฎแห่งมโนนิยมใจของเราเป็นผู้สร้างสรรค์ทุกสิ่งขึ้นมาถ้าใจเรายิ่งใหญ่และกล้าหาญพอความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมันจะปรากฏขึ้นแก่ชีวิต สาม กฎแห่งขั้วตรงข้าม ทุกสิ่งทุกอย่างมีด้านตรงกันข้ามเสมอเช่นเดียวกับเหรียญที่มีทั้งสองด้านประกอบเข้ากันเป็นเหรียญเพียงหนึ่งอันเป็นแต่เพียงความชอบไม่ชอบของเราที่เข้าไปตัดสินใจเลือกเพียงด้านที่ได้รับความพึงพอใจหรือความสุขเท่านั้นเมื่อชีวิตพลิกไปด้านที่ไม่ชอบมันก็เกิดความรู้สึกมันเกิดความรู้สึกต่อต้านและเกิดความทุกข์ใจการค้นหาเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของชีวิตให้เจอเลือกเดินไปตามเส้นทางที่เลือกจะช่วยให้เราก้าวข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราหัวเสียจนชีวิตล้มเหลวเพราะว่าจมอยู่กับความไม่ชอบใจเมื่อเปลี่ยนไปจดจ่ออยู่กับเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงอย่างมีความสุขจะทำให้เราผ่านอุปสรรคในชีวิตไปได้ สี่ กฎแห่งเหตุและผลเมื่อคุณน่ะออกแรงกระทำสิ่งใดออกไปย่อมได้รับแรงกระทำในอัตราที่เท่ากันกลับมาเสมอ อาจจะเรียกว่านี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดหรือกฎแห่งกรรมในหลักของชาวพุทธกฎในข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราไม่มีคำว่าบังเอิญ ล้วนแล้วมีเหตุให้เกิดผลที่เราต้องรับผลของการกระทำในอดีตในรูปของเหตุการณ์และความรู้สึกสุขหรือทุกข์เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยสั่นสะเทือนความคิดและการกระทำในด้านที่เป็นบวกอย่างมากก็ย่อมได้รับโชคดีและชีวิตที่ผาสุกเป็นการตอบแทนซึ่งในทางวิทยาศาสตร์มีกฎข้อที่ว่าทุกแรงกระทำจะมีแรงปฏิกิริยาตรงข้ามเท่าๆกัน ห้า กฎแห่งเพศ ในทุกที่มีสิ่งพลังมีพลังงานของทั้งสองเพศอยู่ร่วมกันเสมอ เพียงแต่จะมีด้านไหนมากกันมากกว่ากันเท่านั้น หากเราเข้าใจถึงการมีอยู่ กันอย่างสมดุลของทั้งสองเพศ หก กฎแห่งการสั่นสะเทือนทุกสรรพสิ่งล้วนสั่นสะเทือนในย่านของความถี่ที่แตกต่างกัน สูงและต่ำ เรามาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับย่านความถี่ระดับสูงที่เรียกว่าพลังแห่งรักแท้ ด้วยการใช้ชีวิตอันประกอบด้วยร่างกายจิตใจและวิญญาณให้สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว และพลังงานความรักจะเป็นพลังงานที่ช่วยให้ชีวิตของเราสั่นสะเทือนในความถี่ระดับสูง ซึ่งนำความสุขและความสำเร็จมาให้แก่ชีวิต เจ็ด กฎแห่ง จังหวะชีวิต กฎแห่งจังหวะชีวิตทันทีที่คุณตระหนักถึงกฎแห่งจังหวะชีวิต ซึ่งเปลี่ยนผันขึ้นลงเหมือนฤดูกาลมันจะทำให้คุณรับมือกับช่วงเวลาที่เลวร้ายได้เป็นอย่างดี เพราะคุณได้ตระหนักแล้วว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ในชีวิตของเรายั่งยืนแม้กระทั่งร่างกายของเราก็ผันไปตามกาลเวลา มีจังหวะขึ้นลง เดี๋ยวทุกข์แล้วก็เปลี่ยนเป็นสุข แข็งแรงแล้วก็สลับ สลับไปสลับมากำหนดจิตอยู่กับเป้าหมายที่มีคุณค่าจะทำให้ชีวิตเรายอดเยี่ยม อย่างที่สุด อ่ะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะอ่านเพิ่มอีก สนุกมากนะคะ นี่แหละ คือโค้ชพลังจิตกระบวนการกระโดดสู่ชีวิตใหม่ และยังมีอีกหลายเล่มที่น่าสนใจของท่านอาจารย์ ควรที่จะ เก็บสะสมไว้ เพราะว่าทุกเล่มมีพลังงานที่ดี ที่ควรค่าที่จะมอบให้กับตัวเองและครอบครัวคนรอบตัวให้เขาได้